สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มารีวิวเบิ่งผ้าม่านครับ ติดผ้าม่านครับ เร่งรีบครับเป็นจั่งใดครับ เป็นจั่งใดครับพี่น้องรีวิวผ้าม่านครับ ติดใส่เหล็กเลยครับ รีวิวผ้าม่านครับพี่น้องครับ นี่สร้างจำเป็นเนาะครับเนาะ นี่เลยครับ คืออยู่บ่ครับ คืออยู่บ่ครับพี่น้องครับ คืออยู่บ่ครับ คืออยู่บ่ครับ เบิ่งนะครับติดนี่ครับ ผ้าม่านนะครับพี่น้อง ผ้าม่านครับผ้าม่านครับ ติดแบบง่ายๆครับเนาะ ติดง่ายๆเนาะครับพี่น้องเนาะติดบ่ยาก นะครับพี่น้องครับผ้าม่านแบบใหม่ครับ ติดผ้าม่านครับพี่น้องครับติดผ้าม่านครับ ผ้าม่านสีแบบ ออกน้ำตาลดำๆเด้อครับพี่น้องครับสีเทาๆครับ สบายสบายครับตายครับพี่น้องครับ เนาะ นี่นะครับไปเบิ่งข้างหน้าครับพี่น้องลายงามอยู่ครับ งามอยู่ครับซื้อมาจากแถวในแถวอำเภอ เนาะร้านผ้าม่านครับ ผ้าม่านก็บ่จักละครับเนาะอันนี้ เป็นจั่งใดครับสี คืออยู่ครับพี่น้องคืออยู่ครับพี่น้องครับคืออยู่ครับ นะครับมือตอนแรงหมดแล้วครับเนาะ ทั้งหน้าก็ เสียดไหมครับทั้งล่างก็ ปรับปรุงอยู่เด้ครับนี่ครับยังบ่แล้วเด้ครับนี่ครับ อันนี้ถ่ายรีวิวเบิ่งครับอันนี้ พื้นที่นี้ครับเป็นพื้นที่ของช่างครับนี่ครับ มาถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้องครับอันนี้ นี่ก็มีลูกค้าเข้ามาหลายครับอันนี้ครับอะไรบ่มีครับพี่น้อง วันอาทิตย์ครับ ร้านอะไรใหญ่ครับปิดครับ แบบว่าสั่งแบบพอเพียงนะครับพี่น้องครับ เออผู้ใดสนใจก็ ติดต่อได้ครับเด้อรับจูนรถอยู่เด้อครับพี่น้องเนาะ ฝากไว้นำอ้อมกอดพี่น้องนะครับวันนี้ อันนี้ก็ติดเองนะครับนี่ก็ได้ครับช่วยกันติดแล้วครับกับช่างครับ อืม ช่วยกันติดแล้วครับพี่น้องครับ
ซอยซอยแล้วพี่น้องละฟังซอย
ช่วยกันติดแล้วครับพี่น้องครับเนาะ
น้อย
ช่วยกันติดแล้วครับพี่น้องครับเนาะ
แต่ก้อยตอนนี้
นี่เป็นคลิปสั้นๆนะครับพี่น้อง
บ้านซอบ่เคยคิดสิหลอกไผมีแต่เจ้าคนเดียวแล้วสิบ่ปันให้ไผเงินใน
เป็นคลิปสั้นๆนะครับพี่น้องครับเนาะ
แต่มูลมั่งอ้ายก็พร้อมที่จะขาย
คลิปสั้นๆนะครับพี่น้อง
ใจคันหาเจ้ายังคู่กับเจ้าชาย เขาในนาของอ้ายมีบักหลายแต่ได้เจ้ามาสึก
เป็นคลิปสั้น เป็นคลิปสั้นๆแล้วครับพี่น้องนะครับ เป็นคลิปสั้นๆแล้วครับพี่น้องครับเนาะ ก็บ่หลายเติบแล้วครับเนาะ นี่นะครับพี่น้องผ้าม่านครับเป็นจังไดครับ คืออยู่บ่ครับ ติดผ้าม่านนี่ครับ คืออยู่ครับ คืออยู่ครับ คือครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง JKJ Channel นะครับ ขอบคุณครับ